สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้นะคะโบจะพาทุกท่านมาชมบ้านทาวน์โฮมค่ะ เป็นบ้านทาวน์โฮมในย่านของกิ่งแก้วนั่นเองค่ะ กับโครงการที่มีชื่อว่า Town Plus สุวรรณภูมิค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะ ตั้งอยู่บนถนนกิ่งแก้วค่ะ เดินทางได้อย่างสะดวกสบาย และเชื่อมต่อกับถนนได้หลายสายเลย จะออกเส้นบางนาตราดก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเส้นลาดกระบังก็ได้ค่ะและก็อยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญมากมายเลย อย่างเช่นสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ เชื่อมต่อนะคะกับทางขึ้นทางด่วนค่ะได้ 2 จุดด้วยกันจะเป็นทางด่วนบูรพาวิถี หรือว่าจะเป็นทางด่วนวงแหวนรอบนอกกาญจนาภิเษกก็ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนสถานที่สำคัญนะคะ อย่างเช่นห้างสรรพสินค้าที่ใกล้กับที่นี่เลยเมกาบางนาและอีเกียนั่นเองค่ะ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลอย่างโรงพยาบาลจุฬารัตน์ค่ะและก็ยังใกล้กับสถานศึกษาอย่างมหาวิทยาลัยหัวเฉียวด้วยค่ะ เอาเป็นว่านะคะฟังขนาดนี้แล้วใครอยากจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ ตามโบไปชมในบ้านกันดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับบ้านหลังที่โบพามาชมกันนี้นะคะ อยู่บ้านเลขที่ 288/11 ค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านทาวน์โฮมค่ะ ขนาด 3 ชั้น มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ และ 1 ที่จอดรถ พร้อมกับ 1 ห้องครัวค่ะ บ้านหลังนี้นะคะมีขนาดพื้นที่อยู่ที่ 22 ตารางวาค่ะ เดินเข้ามาจากบริเวณด้านหน้าที่เป็นที่จอดรถนะคะ เข้ามาในตัวบ้าน คุณจะเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่แบบนี้ค่ะ ซึ่งตรงนี้คุณสามารถทำเป็นที่รับรองนะคะ หรือว่ารับแขกก็ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะสามารถ built-in เฟอร์นิเจอร์อย่างเช่นนะคะ ชั้นวางทีวี ตู้โชว์ หรือว่าจะวางเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมอย่างโซฟาขนาดใหญ่ก็ได้ ส่วนพื้นที่ด้านในของตัวบ้านที่ลึกเข้าไปตรงนี้นะคะ คุณสามารถวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารก็ได้ค่ะและบริเวณชั้นหนึ่งตรงนี้มี 1 ห้องด้วยกันค่ะ ที่เป็นห้องครัวนะคะ ซึ่งห้องครัวตรงนี้จะอยู่บริเวณด้านในสุดของตัวบ้านเลยค่ะ และบ้านหลังนี้ยังมีพื้นที่ด้านหลังนะคะ ที่คุณสามารถต่อเติมเพิ่มเติมไว้เป็นพื้นที่ซักล้างก็ได้อีกด้วยค่ะ และทีนี้นะคะชั้นหนึ่งตรงนี้ยังมีอีก1ห้องน้ำซึ่งเรามีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ ทีนี้ตามโบขึ้นไปชมชั้น2กันต่อดีกว่าค่ะ ขึ้นมาถึงชั้น 2 นะคะ เราจะเจอกับห้องโถงแบบนี้ค่ะ มุมนี้นะคะเป็นมุมที่คุณสามารถออกแบบได้ตามไลฟ์สไตล์ของคุณเลย บางบ้านนะคะก็สามารถทำมุมนี้เป็นมุมที่เอาไว้ชมทีวีก็ได้เป็นห้องนั่งเล่นขนาดย่อมก็ได้ หรือว่าใครนะคะที่อยากจะทำเป็นห้องพระมุมนี้ก็เหมาะเหมือนกันค่ะ และก็ยังสามารถนะคะทำเป็นมุมนั่งทำงานก็ได้ เพราะว่าอยู่ในส่วนของด้านหน้าตัวบ้าน และก็มีหน้าต่างที่เป็นกระจกบานใหญ่แบบนี้ รับลมธรรมชาติได้อย่างดีเลยค่ะ ทีนี้เรานะคะจะพามาชมห้องนอนกันบ้างดีกว่าสำหรับชั้น 2 ตรงนี้จะมี 1 ห้องนอนเป็นห้องนอนขนาดใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชม ห้องนอนนี้นะคะต้องบอกว่าสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ได้อย่างเยอะเลย ใครอยากจะวางเป็นเตียงไซส์ขนาด 6 ฟุตก็ยังมีพื้นที่แบบเหลือๆนะคะ หรือว่าจะทำเป็นมุม walk-in closet ค่ะ เอาไว้เป็นห้องแต่งตัวก็ได้ และก็มีห้องน้ำในตัวอีกด้วยค่ะ ขึ้นไปชมชั้น 3 กันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชม ชั้น 3 ตรงนี้จะมีกี่ห้องนอนตามโบไปชมกันนะคะ และชั้น 3 ตรงนี้จะมีทั้งหมด 2 ห้องนอนค่ะ ที่เป็นห้องนอนขนาดเล็กนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เล็กเหมือนชื่อเขาค่ะ เพราะว่าห้องนอนไซส์นี้คุณสามารถวางเตียงแบบไซส์ขนาด 6 ฟุตได้ มีพื้นที่เหลือให้คุณสามารถวางตู้เสื้อผ้า หรือจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งก็ยังวางได้ค่ะ และห้องนี้นะจริงแล้วถ้าใครที่มีสมาชิกในบ้านไม่เยอะนะคะ อยากจะทำห้องนี้นะคะ ไว้เป็นห้องทำงานก็เหมาะเหมือนกันค่ะ เพราะว่าค่อนข้างเงียบสงบ และห้องก็อยู่ในฝั่งของด้านหน้าตัวบ้าน มีกระจกนะคะที่เป็นบานใหญ่ๆเป็นหน้าต่างแบบนี้ค่ะ สามารถรับลมธรรมชาติและก็แสงธรรมชาติได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ ทีนี้โบจะพามาชมอีกหนึ่งห้องนอนเล็กนะคะ ที่อยู่ด้านบนชั้น 3 ตรงนี้ค่ะ ห้องนอนนี้จะมีขนาดใกล้เคียงกับห้องเมื่อสักครู่ที่โบพาไปชมกัน แต่ว่าห้องนี้บรรยากาศดีมากๆเลย เพราะว่าอยู่ด้านหลังของตัวบ้าน ซึ่งด้านหลังตรงนี้จะเป็นทุ่งนานะคะ แล้วก็จะมีบึงด้วยค่ะ รับอากาศดีๆแบบนี้ได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ สำหรับห้องน้ำที่ชั้น 3 แห่งนี้นะคะ จะมี 1 ห้องน้ำด้วยกันค่ะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน มีการแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งของห้องน้ำให้ด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านทาวน์พลัสสุวรรณภูมิ เริ่มต้นที่หน้าเซ็นทรัลบางนา ขับตรงไปประมาณ 9 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนกิ่งแก้ว ขับตามทางต่อไปอีก 7.4 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยกิ่งแก้ว 37/4 ขับตามทางต่ออีก 500 เมตร จุดหมายจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
ถูกใจคุณผู้ชมกันบ้างไหมคะสำหรับโครงการ Town Plus แห่งนี้ค่ะ หวังว่านะคะทุกท่านที่ชม EP นี้แล้ว อยากจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม พิมพ์มาสอบถามกันได้ค่ะ ใน Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือว่าที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และโบไม่ได้มีแค่ทาวน์โฮมหลังนี้หลังเดียวเท่านั้นนะคะ เรายังมีบ้านมือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกหลากหลายร้อยหลังกันเลยค่ะ และสำหรับใครที่อยากจะได้รับคำปรึกษาทางด้านของสินเชื่อ หรือว่าอยากจะลองยื่นสินเชื่อ เรามีบริการให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ครั้งหน้าคุณอยากจะชมบ้านในย่านไหนพิมพ์มาบอกโบกันได้ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลากันแล้ว เจอกันใหม่ใน EP หน้า ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ